แล้วมันจะขึ้นเลขข้างบนเห็นไหม
แล้วก็เพลงลูกหมูสามตัวแล้วก็เมนูไข่นะคะ
เนี่ย คือ ต้องให้ขึ้นเลขก่อนนะ ให้เลขมันเดินนะ ถ้าไม่เดินเนี่ยแปลว่าไม่ได้
ฉันคือเมฆพร้อมสามสี่
เทวะเทวะ
ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยอยู่บนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ
แล้วก็เพลงสับปะรดค่ะสามสี่
มีตารอบตัวรอบตัวรอบตัวมีตัวลายตาลายตาลายตาฮุลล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 าสับปะรดสับปะรดเปรี้ยวกระจิ้มเกลือเปรี้ยวกระจิ้มเกลือหวานกระจิ้มเกลือหวานกระจิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือถ้าไม่มีเกลือก็ไม่ต้องจิ้มจัดการเลยจัดการเลย
อ่ะต่อไปเพลงลูกหมูสามตัวค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ลูกหมูสามตัวพร้อมสามสี่
หมูสามตัวมันเป็นเพื่อนกัน มันเดินกันทั้งวันเดินไปเดินมา จะปีนต้นไม้ไปเก็บลูกกิน อยากจะบินชมลูกไม้ป่า แต่ไม่เป็นเลยได้แต่ยืนมอง พวกมันเลยต้องเดินไปเดินมา กอกกี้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 กอกกอกกี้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 กอก
ต่อไปเพลง
เมนูไข่
เมนูไข่ค่ะอ่ะเมนูไก่พร้อมสามสี่
เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน ไข่เค็ม ไข่ลวก ทั้งไข่หวานกับไข่ต้มสุกนานเยี่ยวมาก เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน ไข่ตุ๋น รสเยี่ยมปานรสทิพย์ ไข่ไก่ โอเยี่ยม อร่อยแท้ อยากกิน เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน
เวลาขอบคุณค่ะ